มันหยุดไม่ได้อะน้ำลายมันกำลังแบบ
อ่ะเปรี้ยว อันนี้คือเปรี้ยว เปรี้ยวเลย
อันนี้คือเปรี้ยว
อันนี้อันนี้คือพี่อยากถ่ายแล้วเหรอ
โอ้ยน้ำลายไหล
ไม่อะเธอบ่อยากได้ภาพขี้เมาบ่
โอ้พริกเกลือฉันอร่อย
มาพี่เกลือนี้อร่อยกว่า เราจะหยิบพร้อมกันปุ๊บแล้วก็จัง โอเคไหมจังรู้จักจังไหม
อ่ะเราจะเริ่มยังไง
อันนี้อันนี้คือพี่อยากถ่ายแล้วเหรอ
สวัสดี
อ่ะสวัสดีก่อนโอเคสวัสดี
สวัสดีพี่น้องปองไป
ไหนเด็กเจนอัลฟาเขาเริ่มคิวยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
ทรงคู่บ่นี่
วันนี้เราจะมากินมะม่วงดองเกลือ
ที่เผอิญสั่งมาตรงกันอย่างไม่มีเหตุผลเธอทำไมฉันอยู่ต่ำเตี้ยจังอะ
เล่า เธอทำไมเธอต่ำจังเลย
อุ้ยเธอด่าฉัน
ไม่
อ่ะเผอิญอยู่ดีแบบสั่งมาตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วอยู่ดีก็พูดขึ้นมา
ว่า
เอ้า
ว่า
ว่าอะไรเรา
ว่าว่าตอนแรกบอกว่าเธอฉันสั่งมะม่วงดองเกลือมา
อือหือ
พี่อยู่ก็เลยกรี๊ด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 ก็เลยบอกว่า
อือหือ
ฉันก็สั่งมาเหมือนกัน
อ่าฮะมันดันตรงกัน
ตรงกันแล้ว
มาถึงพร้อมกันด้วย
แล้วเออถึงวันเดียวกันเลยแล้วแบบมะม่วงเหมือนกันไม่พอคือ
อ่า
ดองเกลือเหมือนกันด้วย
อ่าฮะ
คือแบบไม่ได้นัดหมายเราก็เลยจะมาชิมกัน
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่สองอย่างแต่เราจะยังไม่บอกว่าอันไหนเป็นของใครแต่เด็กชายพีเขาจำได้แล้ว
เออ พี่จำได้เหรอ
ว่า ว่าอันไหนของใครมันมีอยู่สองประเภท
แกรน อ่า
เห็นไหมเราจะเห็น
มันก็สีมันก็ไม่เหมือนกันนะ
เราจะเห็นความแตกต่างกันเลยแต่เราจะยังไม่บอกนะคะแล้วก็มีพริกเกลืออยู่สองประเภทเหมือนกันอ่ะ
เออเออเออว่ะ น้ำลายไหล
น้ำลายไหลจริงๆอ่ะ
ตอนนี้ก็น้ำลายไหลจริง
อ่ะเพราะฉะนั้นเธอเลือกก่อนอ่ะเราเราจะเริ่มจากฝั่งไหน
ๆเริ่มจากฝั่งไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เริ่มจากฝั่งนี้
เริ่มจากฝั่งนี้ได้มา <coughs> เริ่ม
น้ำลายไหล
หยิบยัง
หยิบพร้อมกันใช่ไหมโอเคอ่ะฉันเอาอันนี้เอาพีท
หยิบ อ่ามาอ่าคนหลังกล้องมาด้วยอ่ะเด็กชายพีทมาปึ๊บ
อ่า โอ้ยน้ำลายไหลเดี๋ยว
ไม่เราเราต้องแบ่งจิ้ม
ฮะ
เราต้องแบ่งจิ้ม
หมายถึงว่า
อาจจะจิ้มฝั่งไหนก่อน
เอาอันนี้ก็
อ่าโอเค
ใกล้ๆอ่ะจิ้ม
อ่า เจ๊จิ้ม
อ่ะชิม อืม อืม
อืม
เค็มอร่อย
พริกเกลืออร่อย
พริกเกลือฉัน
ใช่พริกเกลืออร่อย
ฉันบอกแล้วว่าพริกเกลืออร่อยฉันทำอร่อยแน่แบบ
เดี๋ยวนะเออขอชิมมะม่วงเฉยๆก่อน
ขอจริงมะม่วงเปล่าๆอ่ะพริกเป็นไง
ไอ้ปิ๊ดปิ๊ดเป็นไงเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว
พริกเกลืออร่อย
นั่นฉันทำพริกเกลือขาย
พริกเกลืออร่อย มะม่วงมีความเปรี้ยว
อืม เปรี้ยวเค็มนิดนึงเหมือนความดองเกลือไม่หวานดีที่ตรงไม่หวานกรอบมาก
อ่าฮะ กรอบ อือหือ
เปลือกมันก็กินได้เอามาชิมพริกเกลืออันนี้สิทีนี้จนมะม่วงจะหมด
ไม่เดี๋ยวมะม่วงนี้เราค่อยชิมพริกเกลือนี้ไง
ไม่ไงมันจะไม่แฟร์ไง
ไปหนึ่งสองสาม
อ่ะจุง อืม พริกเกลือฉันอร่อย
มาพริกเกลือนี้อร่อยกว่า ตอนนี้ได้แล้วพริกเกลืออันนี้อร่อยกว่าแต่ว่ามะม่วงเดี๋ยวรอรอชิม
อืมมะม่วงอร่อย
อืม
หมายถึงว่าความดองอ่ะเราไม่ชอบดองที่มันติดหวานไง
ว้าว เอามีความเปรี้ยวใครชอบกินเปรี้ยวคือสั่งได้เลย
อืม
สั่งได้เลยแต่ยังไม่รู้นะว่าของอะไร
แต่
เดี๋ยวก่อน
อร่อย
ใจเย็นอร่อยอร่อย
อร่อย โอ้ยชอบที่มันไม่ติดหวานอ่ะ
แอบแอบแอบเติมก่อนได้ไหม
โอ้ยขอกินด้วยหน่อย ขอเติมให้
เราเดี๋ยวแอบเติมไปไปไปตัดออกเอาเด้อ
เอ้ยไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดมันออกกล้องไม่ได้คุณผู้ชม
ได้ค่ะ
มันไม่ผิดกฎชุมชนค่ะ
ไม่ผิดค่ะตอนนี้
ผิดกฎชุมชนนะคะ
ตอนนี้มันไม่ผิดค่ะ
เอาไม่เอาเอางี้ไม่ให้เห็นโลโก้แล้วกัน
ไม่โหสปอนเซอร์มากมั้ง
ไม่เห็นโลโก้
ผมว่าน้ำเปล่า
ไม่มี
มันหยุดไม่ได้อ่ะน้ำลายมันกำลังแบบ เอาเรามาบอกกัน่ว่าเราชอบพริกเกลืออันไหนหนึ่งสองสามจิ้วเอ
อาโอเคหนึ่งสองสาม
โอเคไปขายพริกเกลือดีกว่า
โอเคไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วหนูต้องถือเหรอ
พี่นุ
ไม่น่าใช่กล้องนะ หมอแบตเอาไว้อยู่หลังเครื่องตู้เย็นนะ
โอ้พ่อซื้อมาเต็มสิบพีชให้เท่าไหร่ คะแนนความอร่อยกับพริกเกลือที่พีชชอบเต็มสิบพีชให้เท่าไหร่ ให้เก้า
โอ้
เต็มสิบเธอให้เท่าไหร่
เอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเปรียบเทียบก่อนเออขอเปรียบเทียบก่อนเออ
เออเอามันต้องเปรียบเทียบกันมันต้องเปรียบเทียบกันเนาะอ่ะมาเดี๋ยวล้างปากก่อน
เอา สนับสนุนโดยคิตตี้
โอ้
มา เอายังไปเริ่มมาหยิบ
พริกเกลืออันไหนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่ะโอเค
เอาจะจะจิ้มอันนี้เหรออ่ะอ่ะเผื่อมันเข้ากันกับอันนี้
อ่ะ จัง อืม
หืม
อืม
อันนี้ไม่กรอบอ่ะ
อืมแม่กรอบเหมือนกันใช่ไหม
อืม
พริกกรอบไหมมาขอชิมพริกเกลืออันนี้ เธอพิจารณาอะไรอยู่
ฉันกำลังพิจารณารสชาติของมันเฉยๆไม่กรอบแต่ว่าความเปรี้ยวความอะไรเงี้ยโอเคอยู่แต่มันไม่กรอบไงซึ่งพอมันไม่กรอบมันก็
ลองแล้ว อืม มันไม่กรอบ
มันก็บะได้ไง
มันนิ่มไปเลย
หรืออีกทางหนึ่งคืออาจจะต้องแช่ตู้เย็นนานขึ้น <laughs>
โอ้ยเปรี้ยว <laughs> โอ้ยมันเปรี้ยวอ่ะ
อ่ะเปรี้ยวอันนี้คือเปรี้ยวเปรี้ยวเลย
อันนี้คือเปรี้ยวกว่าอันนี้แต่อันเนี้ยรู้สึกว่ามีความเค็มมากกว่านิดนึงแต่ว่าเปรี้ยวกับเค็มอันเนี้ยพอดี
อ่ะใช่ อือฮึอือฮึ อืม
มีความกรอบแต่อันเนี้ยไม่กรอบไม่กรอบแต่ว่า
แล้วก็กรอบ อันนี้ไม่กรอบ เปรี้ยว
ก็ ยังยังกินเปลือกมันเนี้ยได้อยู่ไม่ใช่ความไม่กรอบแบบเหนียวอะ
อืม
แต่ว่ายังพอกินเปลือกได้พริกเกลืออันเนี้ยอร่อย
อ่ะสรุปคือ อร่อยสุดสำหรับวันนี้คือพริกเกลือค่ะ
โอ้เปรี้ยว
เอา เอา
เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
ปิดให้อันไหน
อ่ะเบอร์หนึ่งคืออันนี้ใช่ไหม
นะหนึ่งกับสองมา
เบอร์หนึ่งคืออันแรกเบอร์หนึ่งเบอร์สองพีชให้เบอร์ไหนชนะ
เบอร์
หนึ่งสอง ให้เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งอ่า เพราะว่าอะไร เพราะอะไรครับ
มันกรอบแล้ว
มันกรอบอ่า
มันกรอบ อ่ะ
สำหรับฉันนะ อันนี้ความชอบความชอบส่วนตัวแล้วกัน
อือหือ
ให้เบอร์หนึ่ง
อือหือ
อ่ะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าอันที่สองไม่อร่อย แต่ว่าอันแรกมันมีความกรอบแล้วก็ความเค็มเพิ่มเข้ามา เออส่วนตัวอาจจะเป็นคนชอบกินเค็มก็ได้
อือหือ
ที่มันไม่ติดในนี่เลย แล้วมันมีความเปรี้ยวกับความเค็มที่แบบพอดีกัน แต่ว่าถ้าคนไม่ชอบเค็มก็จะว่ามันเค็มไปเลยเนาะใช่ไหมแต่ว่าอันที่สองอ่ะถามว่าอร่อยมันก็อร่อยแต่ว่ามันเปรี้ยว
อือหือ อืม อ่าฮะ
เปรี้ยวแบบเหมือนเรากินมะม่วงสดไปเลย แต่ว่ามันไม่กรอบนะ
อ่า
แต่ว่าหนังไม่ใช่หนังเขาเรียกอะไรนะ เปลือก
อ่า
เปลือกมันก็ยังเคี้ยวได้ไม่เหนียว แต่ว่ามันเปรี้ยว เปรี้ยวมากกว่าไม่ค่อยเค็มเท่ารวมๆก็อร่อยทั้งสอง แต่ว่าชอบชอบอันแรกมากกว่าที่มันกรอบ เธอให้อันไหน
อ่าสำหรับดิฉันนะคะ คุณผู้ชม <laughs> ดำเนินรายการแบบคนแก่
เออจริง
<laughs> อ่า อันที่หนึ่งภาพรวม นั่นไงเห็นไหมมันไม่ให้หนูพูดอีกละ
มันให้พูดอยู่มันแค่จอ
มัน
มา
มันดับไป
เอา
มันพักเมื่อกี้อ่านหมดเลย
มันไม่ให้ดิฉันพูด
เอาเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ก็คือยังยังได้อ่านอยู่เหรอ
นี่ไง
ตั้งไว้ห้านาทีเฉย
นาทีนาทีมันยังขึ้นอยู่
ตั้งไว้ห้านาทีตั้งไว้
โอเค อันแรกความกรอบดีมาก
อืม
มีความกรอบ มีความเปรี้ยว มีความเค็มที่พอดี ก็ถ้าใครอยากแบบกินอะไรที่แบบอร่อยเลยอ่ะ เป็นกับแกล้มอ่ะ อันแรกเลยดีเลิศ
แล้วเขาก็จะว่าแล้วกูจะรู้ได้ยังไงว่าอันแรกคืออันไหน
ก็เราจะบอกอันแรก
อ่ะอ๋อเหรอ
เออก็เดี๋ยวจะบอกไงคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำไมเป็นคนวีนเวียง
อันที่สองเราไม่บอก
<laughs> คุณผู้ชมอย่าเพิ่งวีน ทีนี้อันที่สองเนี่ย มันผิดตรงที่หนึ่ง มันไม่กรอบ มันไม่กรอบแต่เรื่องรสชาติ
อืม
ถ้าใครชอบเปรี้ยวเลยนะ เปรี้ยวแบบเปรี้ยว ฉันสรรหาเลยที่เปรี้ยวกินต้องอันที่หนึ่ง
อันเนี้ย ตื่นแน่นอน
อันนี้คือเปรี้ยว ใครขับรถทางไกล คุณต้องเอานี้พกติดตัว แต่คุณต้องยอมรับว่ามันจะเหนียว ถ้าฟันคุณไม่ดีคุณอาจจะกัดไม่เข้า เออ <laughs> ถ้าคุณไปทำวีเนียร์มาใหม่ๆ
ถ้าคุณอายุ
อย่าพึ่ง อันนี้อย่าพึ่ง
ห้าม
อย่าพึ่งก่อนนะ เออ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันเคี้ยวไม่ได้แต่แค่มันเหนียวกว่า
ใช่ไง แต่คุณคุณต้องมีฟันดีก่อนไง
ฟันดี
ฟันคุณต้องดี <laughs> ถ้าคุณเพิ่งจัดฟันอย่าพึ่ง อย่างเดี๋ยวเหล็กคุณหลุด โอเค รสชาติเนี่ยจริงๆนะ แอบชอบอันที่สองเพราะเป็นคนชอบกินเปรี้ยวไง
อุ้ยน่าเห็นไหมมันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆอ่า
แต่ด้วยภาพรวมก็ สำหรับวันนี้เราต้องตัดสินให้หมายเลขหนึ่งค่ะ งั้นเอกฉันท์
คือ
เอกฉันท์คือหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งเป็นผู้ชนะ
หมายเลขหนึ่งอ้าวงั้นเด็กชายพีทเฉลย หมายเลขหนึ่งคือของใครครับ ของพี่มิวหนึ่ง
พี่หมิวหนึ่งคือใครเธอหรือฉัน
อันไหนคือพี่มิวหนึ่งอ่ะ
พี่หมิวหนึ่งคือใคร
ใคร
ของพี่หมิวเหรอ
อ่า ถูกต้อง นี่คือคือพี่มิวหนึ่ง
เค็มตามต้นฉบับที่ฉันชอบ
อ่ะเพราะฉะนั้นคุณว่าอันนี้ อันนี้แพ้เราจะไม่บอกนะว่าเอามาจากไหน
แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยมันอร่อยแต่ว่ามันเปรี้ยว
ไม่ใช่ไม่อร่อย อ่ะอาจจะต้องลองแช่ตู้เย็นอีก
อ่ะ ฉันรู้
อีก
ไม่ฉันรู้แล้วว่าเพราะอะไร
อีกหน่อย เพราะ
เพราะมะม่วง
เพราะมะม่วง
เพราะว่ามันเป็นคนละสายพันธุ์หรือเปล่า
ของคุณคือสายพันธุ์อะไร
เขาเขียนว่ามะม่วงกระต่อย
ของดิฉันเป็นมะม่วงเบา
ของดิฉันดองเกลือ
ฉันดองเกลือ
<laughs> สั่ง
ไม่เดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดให้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ชื่อ
เดี๋ยวเราจะมีพิกัดขึ้นให้ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
เราต้องดูก่อนไหม
เดี๋ยวนะ
มะม่วงกระตอยแล้วมะม่วงกระตอยคือมะม่วงอะไร อ่ะคือคำ
ก็ชื่อเขาพูดอยู่นี่ไงว่ามะม่วงกระตอย
ไม่ใช่มันจะต้องมีแบบมันหมายถึงว่าลูกเล็กหรือเปล่ากระตอย
สายพันธุ์
ไม่มี
คุณผู้ชมถ้าใครรู้พิมพ์ไว้ข้างล่าง
<laughs> พิมพ์ไว้ข้างล่างค่ะว่ามีไหมอ่ะมะม่วงกระตอยดองเกลือรสเปรี้ยวเค็มพร้อมพริกเกลือแต่ไม่ได้พริกเกลือนะ
อ้าวแปลว่าบอกพิกัดไม่ได้แล้วดิทั้งนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้พริกเกลือ เออหรือได้แต่อันแกะกล่องไม่หมดไงพี่อันเป็นคนแกะกล่อง
อ่าได้อยู่รับจบก็ได้สงสัยเอาทิ้ง
ก็ใช่ไง
ปรากฏเป็นตากล้องนะคะที่เอาพริกเกลือเขาทิ้งอ่ะ
ก็เขาแถม แต่ว่าพี่อันไม่เอาให้พี่อันเอาแค่มะม่วงมาแล้วก็เอานั้นกล่องก็ทิ้งไปแล้ว
อือหือ อ่า
มาจากในตอตอ
อ่า มันต้องเป็นตัวย่อ
ชื่อร้านคือผลไม้ดองคลองสาม อร่อยอร่อยอร่อยชอบชอบชอบ
อ่ะปรบมือด้วยปรบมือด้วยเด็กชายพิมพ์ปรบมือโอเคเยี่ยม
ปรบมือ
จบเอง
พริกเกลือเป็นยังไงคุณเคลมว่าพริกเกลือของคุณอร่อย
<coughs> ก็ไม่เท่าไหร่
<laughs>
เพราะฉะนั้นเออเขาไม่รู้พิกัดหรอกว่าแบบเราเอามาจากไหน
อ่าแต่ว่าอร่อยอยู่นะแบบแบบเปรี้ยวแบบ
แบบเปรี้ยวเปรี้ยวสะใจเลย
นะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวตามต้นฉบับที่เธอชอบ
หรือลองอาจจะต้องลองแช่ตู้เย็น อันนี้เราเอาออกมาจากตู้เย็นไง
อืม กับอันอีกอันหนึ่งที่มันอยู่ตู้เย็นมาโดยตลอดอาจจะมีส่วนก็ได้ต้องให้นักโภชนาการเข้า
ค่ะโอเค หรือใครมีพิกัดมะม่วงดองเกลือมะม่วงเบาที่อร่อยก็ทิ้งไว้ข้างล่าง
ทิ้งไว้ข้างล่าง
เฮ้ยคิดต้องตรงไหนวะ
และคืนนี้ที่อร่อยที่สุดสำหรับผมก็คือ
เออ อ่ะนี่คือ
ก้อยมะนาว
<laughs> ก้อยมะนาว
แสบสุด แสบสุดแล้วคืนนี้